ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้งานด่วน งานด่วนครับพี่น้องครับ จากคอกของพ่อสิทธิ์ฟาร์มนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นงัวเฟรมใหญ่เด้อครับเด้อ แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้เลือดร้อย เอามื้อนี้สิถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ อยู่หน้าคอกเด้อครับเด้อ งัวแม่ลูกมาใหม่ ลูกงามงามพี่น้องครับ คู่นี้นะครับเนาะ ผู้ใดอยากจะได้เทพๆ มาเอานะครับเนาะ นี่หมู่หนึ่งทางนี้ พิกัดของคอกพ่อสิทธิ์ก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์อยากได้เลือดร้อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีของอาจารย์บุญชูทั้งเฟซบุ๊กและยูทูบนะครับผม สำหรับมื้อนี้งานด่วนครับ อยากให้พี่น้องได้ไอ้งัวพ่อพันธุ์นะครับผม มีงัวที่เด็ดอยู่หน้าคอกครับผม
ครับ ครับ
คอยเบิ่งอยู่ท้ายคลิปครับ สำหรับพิกัดฟาร์มเฮานะครับ อยู่ที่บ้านโนนแต้ครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคามครับ เบอร์โทรกับ 0924345192 ครับ เบอร์ไลน์นะครับ อีกเบอร์กับ 0878641623 ครับ เฟซบุ๊กพัดออนิววัวงามสารคามครับผม สามารถติดตามความเคลื่อนไหวเข้าออกได้ครับผม
เบอร์หนึ่งนี่ใส่ครับ
เอาเบอร์หนึ่งเอาเป็นแม่ลูกก่อนไหมครับนี่
เอาเป็นแม่ลูกราคาเบาๆ
เอานี่ละ
ให้ก่อนนะครับพี่น้อง หมู่งัวใหญ่จังเบิ่งนะครับเด้อ ก็จะให้เพิ่นเอามาให้นะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่เด้อ สิพาเบิ่ง แม่นี่ก็น่าจะ 150 พุ่นเด้อ 150 ส้นสูงพี่น้อง
ครับผม
ลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องครับ
แม่ครับ
เด้อ นี่ลูกไอ้แม่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นอวยงัว
ครับ
ให้เบิ่งชัดๆ นะครับพี่น้อง
เอานี่ครับ
ลูกโตแม่
ครับ
อ่ะ ตัวนี้ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณ 4 เดือนครับผม
ประมาณ 4 เดือน ลูกพ่อใด
ครับ ลูกบ่ชัดเจนครับตัวนี้ครับ
อ่ะ ลูกบ่ชัดเจน ประมาณ 4 เดือน แม่ท้องไปครับ
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ว่าลูกที่ไหนครับ
ว่าลูกแรกครับตัวนี้ครับ
ลูกแรกเด้อครับพี่น้อง อ่ะ อย่าเข้าไป คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
39,000 ครับตัวนี้ครับ ส่งฟรีอีสาน
39,000 ส่งฟรีอีสานต่อได้นะครับ งัวลูกแรก
เพิ่นมีนมติ่งนะครับ อยู่ข้างซ้าย
ตัวนี้มีนมติ่งข้างซ้ายนะครับ แม่นครับ อ่ะ สิพาเบิ่งตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวแม่ เฟรมใหญ่อยู่เด้พี่น้อง เฟรมใหญ่อยู่นะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งชัดๆ นะครับเนาะ
ลูกเพิ่นนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่เด้อตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง
แม่เพิ่นทางนี้ครับ
นี่ล่ะ งัวบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผม บ่มีตำหนิครับ 150 บวก
150 กว่าเด้อครับพี่น้อง ตัวจริงสีแดงเข้ม ตำหนิบ่มีหรอกครับผม เออ อ่ะ นี่
ครับ ลูกเพิ่น
นี่ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ เบิ่งเอานะครับเนาะ
พอซื้อครับตัวนี้ครับ
อ่ะ ถัดไปเล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อเห็นปะนี่เอาเบิ้งลูกตัวงามอยู่เด้อครับนี่แหละ39,000จะได้ลูกตัวนี้น้ำนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ อ่ะเบอร์แรกเบอร์ที่สองอยู่ไสครับ
เอาเป็นแม่ลูกเคลื่อนครับผม
อ่ะแม่ลูกเด้อครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวหมูใหญ่ๆจังเบิ้งนะครับผู้ใดเห็นสีบ่ชัด เลื่อนเบิ่งเอาตอนต้นคลิปนะครับ โอ้แม่ลูกอ้างๆเลยล่ะครับผม นี่นะครับ ตัวนั้นลูกบักงามเดี๋ยวจังเบิ้งคูนี่แม่บักใหญ่
งัวอ่างครับตัวนี้
ยันแดดบดก้อนอยู่ดอกคูนี่พี่น้องอ๋อเบิ้งสีตัวนี้ไปก่อนเด้อครับเด้อ
ครับผม
ใหญ่เดี๋ยวสิพาเบิ้งคูนี่ครับบัดนี้
ครับผม
อันนี้งัวดูกหมูใส่ใหญ่
ลูกหมูครับ
อ้างๆลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับลูกเคฟ31ครับผม
ลูก31อันนี้แม่จักไอ้สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงประมาณ135บวกครับเบอร์ 140ครับ
130 35ไปหา140 นะครับเนาะนี่ตัวลูกพอได้ครับ
ครับผม ลูก31ครับผม
ลูก31 เดือน
ได้เดือนนิดๆครับผม
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับผม นี่เดี๋ยวเอาเบิ้งทางหน้าก่อนนะพี่น้องจังเบิ้งข่างแม่บนลึกนะครับพี่น้องครับ
น้องนี่ตั้งเลยครับผม
นอกย่างตั้งนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวได้สิถามราคาให้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิถามสีเห็นชัดแล้วจอดบันนี้ลูกอ่ะ คู่นี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
37,000 บาทครับผม
อ่ะคู่นี้37,000นะครับพี่น้องเอาเบิ้งลูก31ผู้ใดหาพอพันกับแม่พันเก่าคู่นี้ไปครับ
ครับผม แม่เพิ่นนี่
แม่นี่พัว
อ้างดีครับ
หางบักใหญ่เลยเด้อครับเด้อแม่อ้างลึกบักคัก
งวดลูกสองนะครับตัวนี้
เอาหางใหญ่ๆลูกสอง
ครับผม
แม่ท้องว่างนะครับ นมกับบ่ติงดอก ผัวหางยังไงเอาเบิ้งแผ่นหลัง นี่นะครับเด้อเบิ้งชัดๆเอาแม่วนใส่มาครับวันนี้
ครับผม
หรือด้านจากที่เบิ้งข้างขวาของแม่เพิ่นอีก นะครับ นี่นะครับพี่น้องแม่อ้างบักใหญ่เด้อครับเอาเบิ้งทางนี้พี่น้อง
ครับ
นี่เอาเบิ้งลูกนะครับ นี่เอาเบิ้งนี่30,000เท่าไหร่ครับ7
37,000ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีอีสานทุโตนะครับ
ครับผม
เบอร์2แล้วเดี๋ยวจะพาเบิ้งเบอร์3ครับเป็นว่าโบดแบบจัดเต็มเลยพี่น้องครับเล็บบ่มีปัญหาดอก อาจจะพาดูเบอร์3 คมที่เด็ดนะครับเนาะ
เอาเบอร์3 นี่งวดลูกเทพเลยครับ
ทีเด็ดนะครับอันนี้ นี่พี่น้องครับตัวนี้รูปบักงามนะครับเด้อผู้ใดบ่เสือเดี๋ยวสิพาเบิ้งมาเบิ้งตัวจริงได้นะครับพี่น้อง นี่ ลูกพ่อได้บักงามงามเลยพี่น้อง
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงนะครับเด้อ นี่ลูกพริกแดงตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวอวยงัวให้จะเข้าพี่น้องใส่แสงใส่สีแมวโอเคแล้วลูกเขาใส่มาบัดนี้นี่
ครับผม
อ่ะ อันนี้แม่บักใหญ่ลูกพริกแดงจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ6 ถึง 7 เดือนครับผมแม่ผสมช็อกโกแลตนะครับรอบพันรอบ
ลูกประมาณ ช็อกโกแลตล้อผ่านรอบ
ครับผม
ใหญ่เด้อครับพี่น้องโอ้ยอย่าฝากกินนมถั่วลูกไก่ไทยงามเนี่ยอันนี้งัวใหม่เด้อพี่น้อง
ว่าไม่ครับผม
งัวใหม่ไล่เขาใส่กันพอนี่ ตัวบักงามเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับสิพาเบิ้งทายยืนจักเดือนก่อน
ประมาณ6 ถึง 7 เดือนครับ
6 ถึง 7 เดือนนี่นี่
ครับผม
นี่ บัดนี้แม่ทับไปหรือท้องไป
แม่ทับแล้วครับรอบพันรอบครับช็อกโกแลต
ใส่ช็อกโกแลตแม่สูง 150เท่าไหร่
ครับผม 150บวกครับ
50บวกเด้อครับพี่น้อง
ครับผมตีต่ำๆครับ
ตีต่ำๆไห้นะครับเนาะ อ่ะนี่เราเพิ่งถ้าเพิ่งหนาไปใส่ลวกมา เห็นอ่ะ นี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวง่วงงามผมก็จะถ่ายให้งามดิพี่น้องนี่เงาหางบักใหญ่นะครับ เห็นชัดบ่บุ นี่เบิ้งโตลูกเพิ่นอันนี้บักใหญ่เด้อครับลูกเอาเบิ้งใกล้ๆนี่แหละ
ครับผม
นี่คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
75,000 บาทครับ
75,000ต่อเอาเด้อครับเด้อ
ครับผม
หางลากดินเลยนะครับเนาะ หางลากดินเลยนะครับ
ผู้ใดสีแยกก็แยกได้คือเก่าแหละครับ
จากแยกถามเอาตะวาลูกกับสินักจักน้อยเถอะล่ะพี่น้อง
ครับผม เมียนครับ
นี่เงาหางใหญ่ๆบ่มีตำหนิเนาะ
หางบักใหญ่เลยครับ
หูสั่นนะครับ นี่ ลูกที่ไหนครับนี่
ว่าลูกแรกเลยครับตัวนี้ครับ
ลูกแรก อันนี้ความบักใหญ่เลยนะพี่น้อง
เมียนครับ
เอาแม่ย่างไปครับบัดนี้ แยกจากกันได้สิพาเบิ้งแม่ นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ก่อนพี่น้องเห็นไปนี่แม่บักใหญ่ แม่ใหญ่อีหลีดิครับพี่น้องครับเดินวนขวาไปครับบัดนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ้งทายยางอันนี้เน้นมาเบิ้งตัวจริงนะครับ75เดี๋ยวสิว่าตัวกัน
ครับ
นะครับ
แม่สูงเบียด155หมดเลยครับ
แม่น่าจะใส่155น่าจะได้เอาเบิ้งหนังคอ ตัวนี้เน้นนะครับเนาะเบิ้งลูกเบิ้งโดนๆนะครับเบิ้ง งวงงามๆเนาะ นี่เอาไปลูกไปหาแม่เร็ว นี่ไปเล็บบ่มีปัญหาหรอกครับผม นี่เบิ้งคู่นี่ อ๋อ นี่ เบิ้งชัดๆเบิ้งให้หลายๆมุม คู่ใดผมท่านเนี่ยนะผมก็ท่านได้ไปตัวอื่นด้วยพี่น้องเอางามๆกันเมืองขวดเมืองเอา นะครับแม่หูเฉียงๆเนาะ เบิ้งมุมนี่ นี่เอาฝากกันลูก เอาไปตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นงวดทองครับใส่ไงครับผม
บัดนี้งัวท้องใส่ใหญ่2ตัวนี่เลยครับพี่น้องเอาตัวใดก่อนครับ
เอาตัว นี่ก่อนครับ
เอา ตัวนี้ยืนสวยแล้วอันนี้หนังหนาดีเด้อครับเด้อท้องจักเดือนท้องพอใดครับ
ตัวนี้ทองช็อกโกแลตครับ4 เดือนครับผม
ท้องช็อกโกแลต4 เดือนเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ตัวย่างหนาย่างอ่างนะครับเนาะนี่คือเครื่องบด อ่ะนี่ย่างหนางอ่าง
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
150ได้ครับผม
150ได้เด้อครับพี่น้องท้องช็อกโกแลตลูกที่2มันบ่
ครับผม ลูกสองในท้องครับผม
ประกันท้องเด้อพี่น้องช็อกโกแลต
ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้55,000 บาทครับ
55,000พี่น้องตัวใหญ่ๆมาเบิ่งเอาต่อได้ทรงฟรีสารเป็นบามัน
ครับผม ครับ
อ่างๆใหญ่ๆเลยล่ะนี่นะครับเบิ่งหน้าตาหูสั้นๆ แข้งขาขอขาดำนะพี่น้อง
เพิ่งแยกลูกออกได้ครับตัวนี้
เพิ่งแยกลูกออก
ครับผม
ใหม่ๆเลยนี่เบิ่งถ่ายยืนงามๆบัดนี้55,000มาเบิ่งเอา
ครับ
บดจัดนะครับพี่น้อง วนมาครับบัดนี้ อาทิเบิ่งข้างขวา โอเค นะครับ เอาพี่น้องดูตัวนี้ยังเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้จัดงงๆให้ สวยๆเบิ่งข้างขวาไปนี่อ่ะนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นไส้ไงก็เก้าครับผม
โอเคเอาตัวนี้งามแล้วบัดนี้พี่น้อง
นี่ตัวโตงามครับมันนี้
ตัวนี้ใส่ใหญ่บักคัก
เอานี่เลยครับ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
อุ้ยเกือบ160 แล้วครับ
เอาตีสบายใส่160อีหลีเด้อพี่น้อง160ท้องกับพอไดครับ
ครับ ตัวนี้ท้องครับเค72ครับ5 เดือนครับผม
ตัวนี้ท้องเคฟ72 5 เดือน
ครับผม
ใหญ่ไงครับพี่น้อง นี่เคฟ72 5 เดือน
ครับ
เออนี่เอาจอดนิ่งๆกันลูก อ่ะใส่160ลูกที่ไหนครับ
หัวลูก2นี่สิไปครับผม
ลูก2สิไป
ว่ามัน2แหละเพราะว่านมมันงามๆเลยอาจารย์
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
57,000 บาทครับผม
57,000ได้อพี่น้อง
ครับผมตัดราคาเนื้อเพิ่นกัน
มาเบิ้งตัวจริงเอานะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งใกล้ๆแบบนี้เดี๋ยวเบิ้งความลึกนะครับพี่น้องครับดูความลึกดูความอ่าง57,000นี่พี่น้องมาเบิ้งเอา
เลย 50,000 แล้วครับ แม่นครับนี่งัวทองนะครับบ่แม่นงัวเนื้อ
แข้งขาใหญ่ๆประกันท้องให้นะครับเนาะ
ครับผม
เออนี่หน้าตาหงช่วงไหล่นะครับ อ้าว นี่เบิ้งแผ่นหลังพี่น้องผมเดกล้องบ่ถึง อ่ะนี่เบิ้งแผ่นหลังเดินครับบัดนี้เบิ้งท่าเดินอีกเดินพ้นโค้งซ้ายไปเลยนะครับ นี่สิเบิ้งมุมไกลๆหางลากดินนะครับพี่น้อง นี่เบิ้งด้านซ้ายเออนี่แหละ อ่ะมันตัวใหญ่เออปล่อยเพิ่นเลยก็ได้ครับผม
ต่อไปอยู่หน้าคอกเลยครับผม
โอ้ยอยู่หน้าคอก
แม่นครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งเลือดลอยครับ พี่น้องครับต่อไปสิพามาเบิ้งบรามันเลือดลอยเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวเท่าโบดผู้ใดหาอยู่บ่ควรพลาดครับตัวนี้ถือว่าที่เด็ดตัวนี้งัวอายุจักเดือนล่ะครับ
15 เดือนครับ
15 เดือนเด้อครับส่วนสูงเท่าไหร่
137บวกครับ
137บวกตัวนี้มีใบมีหยังให้พร้อมบ่ครับ
มีครับใบเพชร
มีใบเพชรให้นะครับอันนี้ลูกของนี่เด้อครับพี่น้องลูกของ
ครับผม
V848/8 EVIS นะครับพี่น้องครับนี่อยู่ในนี่แหละครับผม
ครับผม
นี่บุเราพี่น้องเห็นบ่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอก็ได้ นี่นะครับผู้ใดหางัวเท่าอยู่นะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ่ง หน้านะครับพี่น้อง นี่ พาดูหน้าตัวนี้ย่างหนาเลยเด้อครับ นี่ ย่างหนานะครับเนาะเอาเบิ่งทางย่างไปครับบัดนี้เดินเดี๋ยวสิไว้เบิ่งอีกข้างซ้ายข้างหนึงนะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเบิ่งที่สิไว้เบิ่งข้างซ้ายเบิ่งเงาหางนะครับเออโอเค อ่ะนี่ อย่าติงคิงครับบัดนี้เราดิถามราคาให้นะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
95,000 บาทครับ
ตัวนี้95,000เด้อครับพี่น้องตำหนิมีอย่างบ่ครับ
ครับผม บ่มีครับผม
ไม่มีตำหนิเด้อครับเด้อ
ครับเชื่องเชื่องครับ
อ่ะนี่บรามันเฉียงๆเอาหันหน้าไปทางพุ่นลูกบัดนี้เอออย่ามาเบิ่งมันสู้เอออย่าให้เบิ่งหนังคอจะซื้อดอกเฉียงๆหู้ๆหนังยุ่ยๆนะครับอ่ะ
หนังยุ่ยๆนะครับ
เล็บบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งทางหน้าเดี๋ยวเบิ่งแผ่นหลังนี่หน้าตรงเป็นงัวเทาอ้าว นี่เบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้อง เออนี่เอาเบิ่งแผ่นหลังเบิ่งมุมสูง
หนังปีๆนะครับเนี่ย
เบิ่งใกล้ๆหลังเป๊ๆลึกๆนี่แหละนี่แหละ เกิด195,000พร้อมใบเด้อครับพี่น้องครับลูกของ V848/8 EVIS นะครับพี่น้องครับพวงหาง นี่นะครับเอาเป็นเครื่องอมพี่น้องครับแต่ว่าก็งามอยู่เนื้อหนังนะครับ ตำหนิไม่มีนมบ่ติงนะครับพี่น้อง ต่อไปผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ตัวใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ้ง
ครับ
เราสิเบิ้งตัวนี้อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพ่อพันธุ์กันครับ พี่น้องครับกะสิพามาเบิงพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ผู้ใดหาอยู่สีแดงเข้มตัวยาวหนังหนานะครับองศาเรื่องสวยๆ ตัวนี้ก็น่าจะ ทับได้ไปน่าจะง้วนนุ่มๆอยู่แต่จะหัดนี่แหละปะนั้น
นุ่มๆครับผม 19 เดือนครับ18 19เดือนครับผม
19 เดือน ลูกพ่อใดครับ
ลูกเคฟ31ครับผม
เคฟ31 18 19 เดือนเป็นบามันงามๆเลยเด้อครับพี่น้องนี่ไข่สองดำนะครับ
สูง145ครับ
ใส่145เด้อครับเอาเบิ้งมุมนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อนเฮ็ดเขาแล้วนะครับ
เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับนี่เบิ้งตั้งคอบักหนาๆเลย
นี่ครับ
นอกตั้งๆนี่กระโหลกใหญ่ๆครับพี่น้องผู้ใดหาพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆแบบนี้หายากเด้อพี่น้องครับแข้งขาใหญ่แล้วก็ลำตัวยาว หนังหนาๆนี่แผ่นหลังนะครับหลังเปๆเลยแหละครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเงาหางเด้อพี่น้องผู้ใดมักเงาหางใหญ่ๆนะครับเคฟ31 18 19 เดือนตัวนี้บ่ควรพลาดครับผม นี่นะครับไข่สองใบดำๆนี่แหละครับผม นี่เล็บย่างสวยนะครับเนาะ นี่เล็บสวยๆเลยนะครับเอาดูสีชัดๆแบบนี้เอาเดินด้านหน้าขึ้นนิดนึงยกขึ้นลูกเอาล้อๆโอเคตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
59,000 บาทครับผม
59,000 ใครจะเอาก็โทรนะครับพี่น้องนี่สีจริงๆแดดๆแจ่มๆนี่แหละครับผมอ่ะนี่นะครับเด้อเบื้องทางขวาอีกนะครับเนาะ
ครับผม ทางนี้ครับ
นี่นะครับ นี่เนาะนี่ตัวยาวๆนี่แหละครับผม
ครับ
นี่นะครับเด้อ59,000พี่น้องครับต่อรองเอาส่งฟรีทั่วอีสาน
ครับผม
ผู้ใดจะหาแบบ <laughs> นี่อยู่นี่ก็หาได้ยากแหละพี่น้องบ่เลี้ยงพ่อพันธุ์นั้นมันบ่อืดดอกตรงว่าผูนั่นแต่ว่าจะได้ลักษณะตามที่เราต้องการนี่นะครับพี่น้องครับมันก็จะหายากจักน้อยเนาะนี่
หนอกจับดีนะครับ
นอกจับดีนี่
ไข่สอง
นอก ตรงกับไรหนาตัวจริงเงาบักคักเด้อครับพี่น้องเอา ตัวต่อไปครับมีอีกบ่ครับอันนี้
ต่อไปเป็นแม่ท้องครับผม
แม่ท้องเดี๋ยวพาเบิ่งแม่ท้องครับ
ครับผม
พี่น้องครับบัดนี้กะสิพามาปิดท้ายด้วยงัวท้องหัวโล้นตัวบักใหญ่เลยเด้อครับ ตัวนี้ท้องจักเดือน
ท้อง4 เดือนครับผม
4 เดือนก็พอได้ครับ
CY178 ครับเจ้าโชค
ตัวนี้ท้อง CY178 นะครับพี่น้องเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวเด้อครับพี่น้องเบื้องหนังข้อย่างหนาได้ละ
ครับผม
นี่นะครับ นี่ CY178
150บวกบวกบวกครับผม
ส้นสูงนี่บวกไป3เทียได้ครับ 150 นี่บวกขึ้นอีก3เทียนะครับตัวใหญ่ครับอีหลี
แม่นครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
69,000 บาทครับผม
69,000นะครับพี่น้องผู้ใดหาบรามันหัวโลนใส่ใหญ่ตัวนี้บ
ครับผม เพิ่นเป็นงัว F2 นะครับตัวนี้แต่บ่มีใบ
เป็นงัว นี่นะครับเป็นงัว F2 นะครับตามสายเลือดแต่บ่มีใบครับผม นี่เด้อ นี่เบิ้งถ่ายอยู่นิ่งๆเอาเบิ้งมุมนี่ผมพยายามให้พี่น้องเห็นชัดๆก่อนนะครับเนาะ เบิ้งความสมส่วนแล้วบุญชูสิพาไปเบิ้ง ทั้งถ่ายนะครับพี่น้อง นี่เงาหางกับลักษณะกลมใหญ่นะครับพี่น้อง นี่นะครับหางบ่ดอกบ่แซมหรอกครับผม อ่ะนี่เบิ้งแผ่นหลังเอาเดินไปเลยครับเดินตรงไปเลยเดินตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนตรงไปเลยจังไว้ใส่มาแบบนี้ ตีโค้งมา
ยกดีครับง้อเพิ่นนี่ยก
ยกดีนะครับพี่น้องเอาเบิ้งทางหน้านะครับ นี่เบิ้งชัดๆโอ้ตีข้างหน้านี่เห็นเป็น F2 นะครับพี่น้องเด้อเอายับหน้านิดนึงครับ
แม่นครับผม
ให้ยืนสวยโอเคนี่ อ่ะตัวจริงตัวใหญ่พี่น้องมาเบิ้งเอาเนาะครับ 69,000นี่แหละงัวของคอกพ่อสิทธิ์
ครับแกยก
ผู้ใดมัก
คักหลาย
ที่เด็ดนะครับพี่น้องนี่ยกบานงูจงอางครับพี่น้องผู้ใดมักงัวยืนเฉิดๆตัวใหญ่ๆตัวนี้ได้ละเอา
<laughs> เพิ่นยกครับผม ครับ
ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับสำหรับงานด่วนของคอกพ่อสิทธิ์เนาะมีเลือดลอยมาให้ไหมใครอยากได้ก็โทรเอา
แม่นครับผมครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ